สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้เราสิมาเล่าเรื่องว่า อ่า ทดลองปลูกผักไฮโดรเนาะ ว่าเราลงทุนไปหมดจักบาทแล้ว อ่า บ่หลายเด้อจ้ะ มาเบิ่งงบในการ อ่า ปลูกผักไฮโดรเริ่มแรกเด้อจ้ะ อันนี้ได้ประมาณสิบ สิบสี่มื้อนี้จ้ะ อันนี้หัวแต่ได้ ได้สามสี่มื้อจ้ะ สามสี่มื้อ อันนี้น่าจะสิบ สิบสี่มื้อคือกัน อ่า เริ่มปลูกผักไฮโดรครั้งแรกนี่เราใช้งบประมาณจักบาท เราไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ อ่า อันแรกนี่ก็คือซื้อชุดทดลองตัวนี้มาเด้อจ้ะ ราคาสามร้อยเก้าเก้ารวมส่งแล้วก็สี่ร้อยยี่สิบบาทเนาะ ลงทุนครั้งแรก แล้วก็ แล้วก็ได้ในนี้ก็สิมีน้ำยา เอ บี ถ้วยปลูกสีเขียว อ่ะ ฟองน้ำมา แล้วก็เมล็ดพันธุ์สามอย่าง แล้วก็ถ้วยตวง แล้วก็ถาดรองปลูกตัวนี้นะจ๊ะ ถาดรองปลูกตัวนี้ ในกล่องนี้ก็มีถุงดำนำ ในราคารวมส่งแล้วสี่ร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ ส่วน อ่า กล่องโฟมเนาะ กล่องโฟมเนี่ยก็ทั้งหมดนี่ก็บ่ได้ซื้อเด้อจ้ะ ได้มาฟรีก็เลยบ่ได้เสียเงินเนาะ ก็สิมีซื้อ อ่า ซื้อตัว ตัวฟองน้ำมาเพิ่ม เอ่อ ถ้วยนี้มาเพิ่มอีกประมาณร้อยหนึ่งจ้ะ ร้อยหนึ่ง แล้วซื้อเมล็ดพันธุ์อีกประมาณยี่สิบบาท นี่ล่ะจ้ะ ทั้งหมด อั่น ในการจักบาทละร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบบาท รวมทั้งหมดเด้อจ้ะ ที่เริ่มต้นปลูกเนาะ ทันได้ลงกล่อง แล้วก็สิได้มาเฮ็ดอันนี้ อันนี้เฮ็ด เฮ็ดเองเด้อจ้ะ เฮ็ดเอง บ่ได้เสียเงิน ไม้ก็อยู่เรือนจ้ะ อันก็วางใส่เตียงเนาะ อ่า ไผอยาก อยากเริ่มต้นปลูกนี่ก็สิอยู่ อยู่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ก็ประมาณส่ำนี้ รวมแล้วก็ห้าร้อยสี่สิบบาทจ้ะ บ่ถึงหกร้อย ในชุดทดลองปลูกว่าเราสิปลูกได้บ่ สิใหญ่บ่ เรา เราลงทุนไปเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีคนถามว่าเงินห้าร้อยสี่สิบบักหลายคือบ่ซื้อกินว่าติ ปลูกแล้วมันมี อั่น ความสุขเด้อจ้ะ ได้ลุ้นทุกมื้อว่ามันสิใหญ่บ่ มีความสุขกับมันล่ะจ้ะ จั่งใดก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ อ่า ให้รับชมรับฟังส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามจ้า สะระแหน่กำลังใหญ่ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า